แต่นนกุลถึงก็ต้องซับเหงื่อเลยนะครับ
<laughs> ออกกำลังกายยามเช้า
เฮ้ย ออกกำลังกายยามเช้าจริงนะ
ครับผม
ผมเห็นทั้งคุณแบบร้องแล้วคุณเต้น แต่คุณเต็มที่มาก
สนุกครับสนุก
เพื่อให้แฟนคลับตอบให้ได้
เราชอบ ใช่
นนกุลร้องเพลงเพราะไหมครับ
อวยไปเรื่อยอวยไปเรื่อย
เพราะ
<laughs> อวยไปเรื่อย
ในบรรดาโจทย์ e-melody ทั้งหมด คุณชอบนนกุลร้องเพลงไหนสุด หมูเด้งหมูเด้ง เออโอ้แต่มันเพลงง่ายๆมันก็มีเยอะนะ
เออครับผม
แต่ก็อยู่ที่ว่าบางทีเราก็ไม่รู้ชื่อเพลงด้วย นะฮะแล้วก็บางทีเราก็ลวนๆเองด้วย ก็ต้องเข้าใจนนกุลสนุกไหม
สนุกมากครับผมจริงๆต้องบอกว่าทุกๆอีเวนต์ของ HiHerb เนี่ยก็เกมก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆจริงๆนะผม
ใช่
ยอมใจครีเอทีฟเลยว่าสุดยอดขอบคุณ HiHerb
ผมชอบมากที่คุณเอาพระเอกหล่อๆมาทำอะไรอย่างนี้ <laughs> ให้เขามาหมูเด้ง ให้เขามาแบบให้โอ้โหแต่เมื่อกี้ผมเห็นนะ ทั้ง Loving You นี่นนกุลก็แบบพยายามแบบใส่เต็มที่อะนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้ เอาแหละ
ครับ
เรามอบรางวัลให้กับผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวไปแล้ว ถามความรู้สึกนนกุลไปแล้ว เดี๋ยวช่วงเวลาตอนนี้นะฮะเป็นช่วงเวลาท้ายๆแล้วครับ เราจะให้นนกุลนะได้ถ่ายรูปกับแฟนๆสักนิดหนึ่งเซลฟี่หน่อยเนาะโอเค ขอเชิญตากล้องหน่อยนะครับ มาเลยนะฮะ
ยืนตรงไหนครับ
เดี๋ยว นนกุลเอา
ยืนตรงไหน
ยืน
ตรงข้างหน้าใช่ไหมโอเค
ดีกว่าหลังท่านผู้บริหาร แล้วก็จะได้ประกบครบ นั่นแหละตรงกลางเลยนนกุลน่ารักมาก นะครับ ทุกท่านครับ ทุกท่านครับ เราจะไล่ step เหมือนอยู่ใน hall เพราะนั้นค่อยๆแถวหลังๆก็ยืนเลย แล้วก็ค่อยๆไล่ step มาโค้งๆกันมา แบบย่อนิดนึงย่อนิดนึงหรือยืน มันจะได้ดูเป็นขั้นบันไดจะได้เห็นครบทุกคน ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น ข้างหลังยืนได้แถวหลังสุดยืนเลย นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ย่อๆลงมานะครับ เราเห็นกล้องกล้องเห็นเรา เพราะนั้นถ้าเกิดใครไม่เห็นกล้องพยายามเอาหน้าตัวเองออกมาให้เห็นกล้อง เราจะได้เห็นนะฮะโอเค โอเคแฟนๆแฟนๆลองยืนก็ได้นะฮะเดี๋ยวให้พี่ตากล้องยืนเขาจะได้เห็น มีกล่องยาสีฟันไฮเฮิร์บหรือป้ายนนกุลยกขึ้นมาได้เลยนะครับ หน้าหูสวยงามสวยงาม เยี่ยมเลย โอ้โห และยิ้มให้เหมือนนนกุลน่ะ ยิ้มแบบสดชื่นน่ะ เพราะว่ามั่นใจอ่ะใช้ ไฮเฮิร์บรู้สึกดีทันทีที่แปรง แต่ว่าแฟนๆก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะวันนี้กิจกรรมสุด exclusive เดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้ถ่ายรูป1ต่อ1กับนนกุลอยู่แล้ว